สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับเอกม้าขาว FM 99 นะครับวันนี้จันทร์ที่ 27 มีนาคม 2566 นะครับตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลในระดับทีมชาติเหมือนเดิมโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในรอบคัดเลือกนะครับวันนี้โปรแกรมลงเล่นในช่วง 01:45 8 คู่ 8 สนามนะครับเกมที่น่าสนใจผมเลือกคู่ระหว่างไอร์แลนด์กับฝรั่งเศสนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับทุกวันทุกคลิปคอบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับสอบถามเรื่องราวของฟุตบอลหรือใครอยากจะเข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลแบบ VIP สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @eak99 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ @eak99 ฝากคอบอลแฟนบอลกดติดตามแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับสถานการณ์และความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับ นัดนี้เนี่ยเป็นนัดที่2ของฝรั่งเศสนะครับส่วนไอร์แลนด์เนี่ยเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับฝรั่งเศสเกมแรกก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีเลยนะครับก็ชนะทางด้านเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์มา4-0จริงๆฝรั่งเศสผลงานดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ในช่วงฟุตบอลโลกแล้วนะครับก็มีมาแพ้สะดุดแพ้นัดชิงแพ้จุดโทษให้กับทางด้านอาร์เจนตินาหลังจากนั้นมาก็มาเล่นในเกมแรกก็คือเกมที่เปิดบ้านชนะฮอลแลนด์มา4-0ส่วนไอร์แลนด์นะครับก่อนหน้านี้มีอุ่นเครื่องมานะครับก็ชนะลัตเวียเฉือนหวิว3-2นะครับ head to head เจอกันก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสผลงานค่อนข้างดีกว่านะครับทั้งเกมอุ่นเครื่องฟุตบอลยูโรแล้วก็ฟุตบอลโลกก็เป็นฝรั่งเศสที่ชนะได้ไปถึง4เกมไอร์แลนด์ชนะไป1นะครับมาวันนี้ความพร้อมก็ต้องบอกว่าทางด้านฝรั่งเศสชื่อชั้นนักเตะดีกว่าแน่นอนนะครับโฟกัสไปที่ฝรั่งเศสเลยนะครับส่วนไอร์แลนด์เนี่ยนักเตะหลายๆคนเล่นในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษบางคนนะครับอย่างเกมรุกอย่างอีแวนเฟอร์กูสันแนวรุกของทางด้านไบรตันเองก็ วันนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมที่แล้วที่อุ่นเครื่องเนี่ยก็ ยิงประตูได้ด้วยนะครับทางด้านเฟอร์กูสันมาวันนี้ก็น่าจะปักหลักยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนตัวอื่นสมอลโบนก็ชื่อคุ้นหูเราอยู่นะครับก็มีทางด้านอลันบราวน์นะครับมีประตูอย่างเคเลเฮอร์จะเฝ้าเสาเป็นประตูมือหนึ่งนะครับส่วนทีมชาติฝรั่งเศสไม่ต้องพูดถึงนะครับสตาร์ล้นทีมแน่นอนนะครับเกมรุกก็จะมีทางด้านคิเลียนเอ็มบัปเป้มีทางด้านอองตวนกริสมันมีทางด้าน มัวนี่นะครับคิงที่สโคมองตรงกลางมีลาบิโอมีทางด้านชูอาเมนี่นะครับมีอุปาเมกาโนมีโคนาเต้จูสกุนเด้แล้วก็มีทางด้าน เตโอเอร์เดสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงประตูก็เป็นทางด้าน ไมค์เมยองนะครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับชื่อชั้นฝรั่งเศสดูดีกว่าอยู่พอสมควรถึงแม้ว่าวันนี้จะไปเยือนผมเชื่อว่าฝรั่งเศสเองด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างลงตัวแบบนี้น่าจะเดินหน้าบุกเข้าใส่เจ้าถิ่นไอร์แลนด์แบบปูพรมเลยนะครับด้วยเกมรุกที่มีเอ็มบัปเป้เป็นตัวชูโรงผมว่าวันนี้ไอร์แลนด์ไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของฝรั่งเศสอยู่นะครับเชื่อว่าวันนี้ฝรั่งเศสจะบุกไปอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่า1ลูกน่าจะมีครับให้แฟนๆลุ้นไปที่ลูก2ชื่อชั้นดีกว่าถ้าเทียบตั้งแต่ปอนต่อปอนตัวต่อตัวก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสชุดนี้ยังเป็นชุดที่ แทบจะยกชุดมาจากฟุตบอลโลกที่กาตาร์เลยนะครับวันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับเชียร์ฝรั่งเศสยาวๆ1ลูกมีเป็นทุนแน่แฟนๆลุ้นไปที่ลูก2เชื่อว่าวันนี้เอ็มบัปเป้น่าจะฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องน่าจะยิงประตูได้อีกนะครับก็คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ฝรั่งเศสส่วนฝากไว้อีกหนึ่งคู่นะครับก็เลือกเกมระหว่างออสเตรียกับเอสโตเนียนะครับออสเตรียเล่นในบ้านนัดล่าสุดนี่ผลงานถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับก็ชนะอาเซอร์ไบจานมาได้ 4-1 ชนะมา3เกมติดนะครับสำหรับทางด้านออสเตรียส่วนทางด้านเอสโตเนียเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับบุกไปแพ้ฮังการี1-0 เจอกันในช่วงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ2ทีมนี้เจอกันก็ต้องย้อนไปเมื่อปี1997 นะครับ ออสเตรียเก็บกินได้นะครับชนะ 3-0 แล้วก็ 2-0 มาวันนี้ชื่อชั้นดีกว่าเยอะออสเตรียได้เล่นในบ้านด้วยผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเดินหน้าบุกแหลกใส่เอสโตเนียแน่นอนผมเชื่อว่าชื่อชั้นดีกว่าออสเตรเลียเล่นในบ้านน่าจะชนะเอสโตเนียไปได้ไม่ยากครับ 2-0 3-0 ผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงนะครับคู่นี้ให้เชียร์ออสเตรียครับ2คู่ในค่ำคืนนี้ฟุตบอลยูโร 2024 ฝรั่งเศสกับออสเตรียฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับ @eak99 อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันแอดไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันแบบ VP นะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ